สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MOD MOM WOW นะคะ ช่องที่เราจะคุยกันเรื่องวีซ่า Travel Lifestyle ในอเมริกานะคะ และในคลิปนี้พี่มดจะมาพูดคุยข้อมูลข่าวสารข้อเท็จจริงเกี่ยวกับ Diversity Visa หรือ Green Card Lottery เรียกสั้นๆว่า DV-2020 กับ DV-2021 นะคะ ในคลิปนี้ที่พี่มดจะพูดถึงโดยตรงค่ะ ก็มีเรื่องที่จะมาอัปเดตกันประมาณ 4-5 เรื่องนะคะ เรื่องแรกเนี่ยก็ อาจจะเกี่ยวข้องโดยตรงกับผู้สมัครวีซ่าล๊อตโต้ DV-2020 นะคะ เนื่องจากว่าวันที่ 23 เมษายนที่ผ่านมาประธานาธิบดีทรัมป์ได้ sign Executive Order เพื่อที่ระงับการพิจารณาอนุมัติ Green Card นะคะ อันนี้ก็คือจะมีผลโดยตรงกับคนที่สมัคร วีซ่าล๊อตโต้ปี 2020 นะคะ ก็คือ DV-2020 นะคะ แล้วก็เรื่องที่ 2 นะคะ ก็จะเกี่ยวข้องโดยตรงกับคนที่สมัครวีซ่าล๊อตโต้ DV-2021 นะคะ ก็คือ จาก ปกติแล้วเนี่ยจะมีการประกาศผลวันที่ 5 พฤษภาคมใช่ไหมคะ ทีนี้เนี่ย ทางการเนี่ยทางรัฐก็ได้มีการเลื่อนวันประกาศผลออกไปนะคะ เป็นวันที่ 6 มิถุนายนปีนี้นะคะ ก็เลื่อนออกไปอีก 30 วันนะคะทุกคน เผื่อว่าใครที่เข้ามาฟังพี่มดเป็นคลิปแรกนะคะ แล้วงงสงสัยไม่เข้าใจว่า Diversity Visa คืออะไรเนี่ยนะคะ Diversity Visa เนี่ยก็คือเป็นวีซ่าที่ทาง อเมริกาเนี่ยนะคะ ออกให้กับคนทั่วโลกนะคะ ก็คือฟรีนะคะ สมัครได้ฟรี แล้วก็ ทุกปีเนี่ยจะมีการเปิดรับสมัครตั้งแต่เดือน ตุลาคมนะคะ October ไปจนถึง November นะคะ ก็ประมาณ 30 วันนี่แหละค่ะ เปิดทุกปีนะคะสำหรับใครที่อยากจะลองสมัครนะคะพลาดไปเมื่อปีที่แล้ว ปีนี้ก็ยังมีเปิดรับสมัครเช่นกันค่ะ พี่มดเคยทำคลิปอธิบายเอาไว้แล้ว ก็ย้อนกลับไปดูได้นะคะ เกี่ยวกับวิธีสมัครวีซ่าล๊อตโต้แต่ว่าต้องรอเดือนตุลาคมปีนี้ก่อนนะคะ ที่จะเปิดรับสมัครใหม่นะ ก็ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะคะสำหรับคนที่สมัคร DV-2020 เนี่ยนะคะ คุณยังมีหน้าที่ที่จะต้องเช็ค เรียกว่า เช็คผลเช็คการประกาศผลทุกเดือนนะคะ เช็คเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะถึงวันที่ 30 กันยายน 2020 นะคะยังเช็คได้เรื่อยๆ คุณก็มีโอกาสลุ้นยาวไปถึงเดือนกันยายนเช่นกันนะคะ มาถึงเรื่องวิธีการเช็คผลนะคะทุกคน วิธีการเช็คผลเนี่ยคุณใช้ confirmation number หรือหมายเลขยืนยันตอนที่คุณสมัครเนี่ยนะคะ เข้าไปที่เว็บไซต์ dvlottery.state.gov เดี๋ยวพี่มดขึ้นลิงก์ไว้ให้เว็บไซต์นี้เว็บไซต์เดียวเท่านั้น ย้ำนะคะ dvlottery.state.gov เว็บไซต์เดียวเท่านั้นค่ะ แล้วหน้าที่ของคุณเนี่ยคือคุณจะต้องเข้าไปเช็ค ผลการประกาศผลเนี่ยผู้โชคดีเนี่ยด้วยตัวคุณเองทุกเดือนนะคะ ศูนย์เรียกว่า Kentucky Consular Center เนี่ยหรือเรียกสั้นๆว่า KCC นะคะ ก็จะเป็นศูนย์เป็นกงสุลเนี่ยที่ process เรื่องลอตเตอรี่วีซ่าที่เดียวเท่านั้นนะคะ พี่มดขอเรียกสั้นๆว่า KCC แล้วกันนะคะ ก็ สำหรับคนที่สมัคร DV-2021 เนี่ยนะคะ ในวันที่ 6 มิถุนายนนะคะ คุณก็เข้าไปที่เว็บไซต์นี้นะ พอเข้าไปปุ๊บแล้วเนี่ยก็ใส่ confirmation number ของตัวเองเข้าไปนะ แล้วมันก็จะถาม ระบบมันก็จะให้ใส่ข้อมูลแหละ แล้วพอคุณคลิกเข้าไปปุ๊บเนี่ย มันก็จะบอกว่าหมายเลขของคุณเนี่ย คุณเป็นผู้โชคดีหรือเปล่านะ สมมุติว่าถ้าเกิดคุณเป็นผู้โชคดีนะคะ ทางระบบเนี่ยมันก็จะพาคุณไปต่อแหละ ว่าจะต้องทำอย่างไร process อย่างไร ในขั้นแรกเนี่ยจะต้องกรอกแบบฟอร์ม DS 260 พอกรอกแบบฟอร์มปุ๊บ เอกสารส่งปุ๊บแล้วเนี่ย ทางสถานทูตเขาก็จะส่งอีเมลมาหาคุณนัดวันเวลาสัมภาษณ์ สถานที่ว่าเมื่อไหร่อะไรยังไงนะคะ ก็พี่มดเคยทำ คลิปอธิบายขั้นตอนเอาไว้อย่างละเอียดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์เอาไว้ให้นะคะ ทุกคนสามารถย้อนกลับไปดูได้ อันนี้สำหรับผู้โชคดีที่ได้รับเลือกนะคะ แล้วทีนี้เนี่ยจะอธิบายนิดนึงค่ะว่าวิธีหลักเกณฑ์การพิจารณาไอเกี่ยวกับ diversity visa เนี่ยนะคะ คือ ที่คุณจำเป็นที่จะต้องเข้าไปเช็คผลทุกเดือนเนี่ยนะคะ ตั้งแต่เดือนมิถุนายนใช่ไหมคะ ยาวไปจนถึงเดือนกันยายนปี 2021 นะคะทุกคนไม่ใช่ว่าเช็คแค่วันที่ 6 มิถุนาวันเดียวไม่ใช่ค่ะ คืออย่างนี้เนื่องจากว่า บางคนเนี่ยได้รับสิทธิ์ได้รับเลือกแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าคุณสมบัติไม่ผ่านสัมภาษณ์ไม่ผ่านนะ หรือว่าบางคนก็อาจจะสละสิทธิ์เองด้วยเหตุผลต่างๆนานา เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ KCC เนี่ยเขาก็จะมีการสุ่มเลือก number มากกว่า 55,000 เคสนะคะนะ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องเข้าไปตรวจ ผลทุกเดือนนะจ๊ะ กรณีที่คุณทำ confirmation number หายนะคะ คุณสามารถที่จะ retrieve ข้อมูลหรือว่ากู้หมายเลขยืนยันของคุณกลับมาได้โดยการใช้อีเมลที่คุณลงทะเบียนสมัคร DV-2021 เอาไว้นะคะ โดยเข้าไปที่ เว็บไซต์ dvlottery.state.gov นะคะ แล้วก็คลิกไปที่ DV Entrance Status Check นะคะ จากนั้นเนี่ย ระบบเนี่ยมันก็จะทำจากนั้นก็คลิกปุ่ม Check Status มันก็จะพาคุณไปยังหน้าจอ ที่ให้ใส่ confirmation number จากนั้นเนี่ยก็ไปเลือกกดตรง Forgot confirmation number นะคะ แล้วทีนี้เนี่ยระบบเนี่ยก็จะถามข้อมูลส่วนตัวของคุณแหละนะนามสกุลวันเดือนปีเกิดเพื่อที่จะยืนยันตัวตนของคุณนะ แล้วจากนั้นเนี่ยเขาก็จะส่งไอ้หมายเลขยืนยันนั้นนะไปในอีเมลอันนั้นนะคะ คุณก็สามารถที่จะเข้าไปเช็คการประกาศผลผู้โชคดีได้ตามปกตินะคะ ทางศูนย์ Kentucky Consular Center นะคะ ได้แจ้งผู้สมัคร Diversity Visa ทุกท่านนะคะ ให้ระวัง DV fraud หรือ scams นะคะ ก็คือเว็บไซต์ปลอมต่างๆนะคะ ที่เขาจะส่งอีเมลไปหาคุณนะ โดยที่อ้างให้คุณกรอกใบสมัครเอ่ยโอนเงินเอ่ยอะไรก็ต่างอะไรก็แล้วแต่นะคะ อย่าหลงกลอย่าเชื่อนะคะ เว็บไซต์พวกนั้น เนื่องจากว่าทาง KCC เนี่ยนะคะจำไว้เลยนะคะว่าเขาจะไม่ส่งอีเมลแจ้งผลว่าคุณเป็นผู้โชคดีนะคะ มันเป็นหน้าที่ของคุณที่ต้องเข้าไปเช็คผลนั้นเองนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็จุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเว็บไซต์เนี่ยนะคะที่มันไม่ใช่ของรัฐบาลอเมริกาจริงๆเนี่ย ซึ่งข้อสังเกตก็คือว่าเว็บไซต์ของรัฐบาลอเมริกาเนี่ยนะคะ ก็คือจะลงท้ายด้วย .gov นะคะ หรือ .gov เนี่ยแหละค่ะ ส่วนถ้าเกิดว่าคุณเจอเว็บไซต์ที่เกี่ยวข้องกับไอ้ลอตเตอรี่วีซ่านะคะ ที่ลงท้ายด้วย .com .net .org เนี่ยนะคะ คือจะไม่ใช่เว็บไซต์ที่เป็นทางการของรัฐบาลอเมริกานะ อันนี้จะต้องทุกคนจะต้องจำเอาไว้สังเกตนิดนึงนะคะ คือเขากลัวว่าคุณจะโดนหลอกเอาข้อมูลส่วนตัวนะ เอาไปทำความเสียหายแล้วก็บางคนเนี่ยถูกหลอกให้โอนเงินนะ อยากจะเน้นย้ำว่าทาง KCC เนี่ยนะคะ ไม่เคยขอให้ผู้สมัครลอตโต้วีซ่าเนี่ยโอนเงิน ไม่ว่าจะช่องทางไหนก็ตาม ไม่มีการส่งเช็ค ไม่มีการโอนเงินผ่านอิเล็กทรอนิกส์อะไรก็ตาม ที่จะเป็น Western Union หรืออะไรก็แล้วแต่นะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าจะมีการจ่ายเงินค่าวีซ่าค่าสัมภาษณ์เนี่ยนะคะ คือมันจะเป็น 330 เหรียญเท่านั้น และการจ่ายเงินเนี่ย คุณจะต้องไปจ่ายที่กงสุลน่ะ สมมติถ้าเกิดคุณอยู่ต่างประเทศใช่ไหม คุณก็จะไปจ่ายที่สถานทูตนั้นๆ ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในอเมริกาเนี่ย คุณก็จะไปจ่ายให้ที่ USCIS นะอย่าหลงเชื่อ อย่าโดนหลอกนะคะ จะต้องระวังเอาไว้ด้วยนะคะทุกคน เนื่องจากปีนี้เนี่ยนะคะ เราเจอวิกฤตสถานการณ์ โควิด -19 นะคะก็ทำให้การพิจารณาอนุมัติวีซ่าหยุดชะงักไปนะคะอย่างเคสของคนที่รอใบเขียวก็จะต้องเลื่อนออกไปนะคะอย่างใครที่รอสัมภาษณ์วีซ่ารอทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะคะก็ขอให้ใจเย็นๆนะคะถ้าเกิดว่าสถานการณ์ไวรัสมันดีขึ้นแล้วเนี่ยนะคะสถานทูตก็จะกลับมาเปิดนะแล้วก็ล่าสุดเนี่ย อัปเดตจากเว็บไซต์ของ USCIS นะคะเขาก็จะเปิดทำการบริการประชาชนวันที่ 3 มิถุนายนเนี่ยนะคะก็หวังว่าจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรอีกนะก็คือเขาปิดแล้วก็เลื่อนการเปิดมาหลายครั้งแล้วก็หวังว่า สถานการณ์ ไวรัสเนี่ยมันจะ ควบคุมอยู่แล้วก็ดีขึ้นนะคะขอให้ทุกคนใจเย็นๆแล้วก็คอยฟังข่าวนะถ้าเกิดว่ามีอะไรคืบหน้าหรือมีอะไรเปลี่ยนแปลงพี่มดจะมาอัปเดตให้ทุกคนทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเคค่ะขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะขอบคุณทุกยอดไลค์ขอบคุณทุกยอดวิวแล้วก็ขอบคุณทุกการติดตามค่ะขอให้ทุกคนอยู่ดีมีสุขรักษาสุขภาพปลอดภัยและห่างไกลจากไวรัสนะคะแล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะวันนี้พี่มดลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
มั่ว